ประวัติพ่อท่านท้วงสำนักสงฆ์คลองแควจังหวัดนครศรีธรรมราช พระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังจากลูกศิษย์และชาวบ้านซึ่งให้ความเคารพพ่อท่านท้วงจากความศรัทธาในท้องถิ่นจนทำให้ท่านเป็นที่รู้จัก ของผู้นิยมสะสมพระเครื่องในปัจจุบันนี้ พระเกจิอาจารย์สายใต้ที่พระเครื่องของท่านกำลังนิยมมาก พ่อท่านท้วงละสังขารแล้วรวมสิริอายุ 90 ปี เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2558 เวลา 20 นาฬิกา ประวัติหลวงพ่อถวงคุณุตโรสำนักสงฆ์สองแควอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชพ่อท่านท้วงนามเดิมชื่อนายท้วงเถาชูบิดาชื่อนายทองเถาชู มารดาชื่อ นางซ่านเถาชู เกิดที่บ้านห้วยปากขลูตำบลป่าระกำอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชตรงกับวันจันทร์ขึ้น4 ค่ำเดือน 9 พุทธศักราช 2468 พ่อท่านเป็นคนปากพนังกำเนิดที่บ้านป่าระกำเหนือ อาศัยทำมาหากินตามสายน้ำปากพนังมาตลอดตามประสาชาวนาทั่วไป จนอายุย่างเข้าวัยเด็ก พ่อของท่านได้นำไปฝากไว้กับพ่อท่านมุ้ยวัดป่าระกำเหนือ ซึ่งเป็นพระเกจิที่เรืองวิทยาคมมาก และเป็นที่เคารพนับถือกับบิดาของท่าน จึงนำท่านไปรู้จักและฝากฝังซึ่งพ่อท่านท้วงก็เป็นสหธรรมิกกับพ่อท่านเนียมเจ้าอาวาสวัดบางไทร ในปัจจุบัน และมีความสนิทสนมกันมาตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งบางท่าน อาจไม่เคยทราบมาก่อน มีครั้งหนึ่งมีโยมไปเยี่ยมพ่อท่านเนียมแห่งวัดบางไทรแล้วถามถึงหลวงพ่อท้วงว่ามีดียังไงบ้างพ่อท่านเนียมก็กล่าวว่า เรานับถือท่านท้วงท่านท้วงก็นับถือเรา ต่อมาเมื่อพ่อท่านท้วงออกจากวัดป่าระกำเหนือ เพื่อประกอบสัมมาอาชีพโดยท่านได้ประกอบอาชีพแจวเรือจ้างข้ามฝั่งระหว่างแม่น้ำปากพนังระหว่างนั้นท่านได้พบปะกับท่านโอบาสีแห่งอาสมบางมดบ่อยครั้งเหตุเพราะบ้านของท่านโอบาสีอยู่ที่ปากพนังแต่ท่านก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดในช่วงเวลานั้นมากนัก จนต่อมา ท่านโดนคดีความโดยท่านไม่ได้กระทำผิดท่านจึงต้องหลบหนีเจ้าหน้าที่ทางการไปพักหนึ่งทั้งๆที่ท่านเตรียมพร้อมที่จะมีคณะหนังตะลุงของท่านเองจนเมื่อท่านหลบหนีทุกคน จึงให้ฉายาท่านว่าไอ้เสือห้องจนไปที่เกรงกลัวและต้องการตัวของทางการจนท่านต้องหลบหนีไปพักใหญ่ จนเมื่อพุทธศักราช 2500 พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ได้มีโครงการริเริ่มก่อสร้างเจดีย์ใหญ่ที่วัดธาตุน้อยด้วยจิตใจที่ท่านต้องการสร้างบุญกุศล เพื่ออุทิศบิดามารดา จึงเดินทางไปช่วยพ่อท่านคล้ายที่วัดธาตุน้อยเพื่อก่อสร้างเจดีย์เมื่อไปถึงท่านก็ก้มลงกราบที่ฝ่าเท้าพ่อท่านคล้ายแต่พ่อท่านคล้ายได้เอามือรองรับไว้ไม่ให้ถึงเท้าท่าน พร้อมกับกล่าวประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่าท่านผู้นี้มีวาสนาวาจาสิทธิ์ได้เดินทางมาถึงแล้วพ่อท่านท้วงจึงถามกลับไปว่า เป็นท่านหรือพ่อท่านคล้ายตอบกลับมาว่าเป็นท่าน จึงทำให้ชื่อเสียงท่านโด่งดังแต่นั้นมา อีกทั้งท่านได้ไปหาท่านพระครูสุนทรวัดดินดอน เพื่อร่ำเรียนวิชามาด้วยซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ มีหลักฐานที่รอยสักที่ข้อมือของท่านซึ่งเป็นคาถาที่พระครูสุนทรสั่งสอนท่านมาถ้าไม่มีใครถามท่านก็คงไม่บอกเพราะพ่อท่านท้วงท่านค่อนข้างเก็บตัวหลังจากสร้างเจดีย์ที่วัดธาตุน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อท่านคล้ายจึงแนะนำว่า ให้ท่านอุปสมบทจึงจะดีและสามารถครองสมณเพศไปได้ตลอดอายุขัย และจะเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาสามารถช่วยเหลือบุคคลทุกข์ยากทั่วไป ท่านจึงตัดสินใจเข้าอุปสมบทที่วัดนาควารีหูล่องท่านอุปัชฌาย์ของคือท่านเจ้าคุณศรีธรรมปานมุนี แคล้ว ซึ่งมีความเก่งกล้าไม่น้อยและมีตำราคาถาอาคมต่างๆของพ่อท่านแล้วก็ตกอยู่กับพ่อท่านท้วงหลายเล่มบางเล่มก็ลอยมาตกตรงหน้าท่านโดยอัศจรรย์รวมถึงพระยันนโมที่บรรจุไว้ด้านหลัง เหรียญพ่อท่านท้วงรุ่นแรกและยันที่ลงปลัดขิกด้วยเช่นกัน และอีกหลายพระยันที่ยังไม่ได้นำออกมาใช้ล้วนแล้วแต่เป็นอักขระยันโบราณที่สืบทอดมาเฉพาะสายเท่านั้น และเรื่องทายใจคนเป็นเรื่องธรรมดา ที่คนเคยสัมผัสรับรู้ได้ทุกคนและวัดปฏิบัติของท่าน ที่ทุกคนรู้กันดีคือ ท่านไม่ออกนอกวัด ยกเว้นบิณฑบาตอย่างเดียวและไม่รับกิจนิมนต์ทุกอย่างนอกวัดและท่านก็ยังถือปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้ ประวัติพ่อท่านท้วงสำนักสงฆ์คลองแควโดยคุณรงคลองแคว เมื่อท่านผู้ฟังฟังจบแล้วกรุณาช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำด้วยขอบพระคุณมากครับ